โอเคก็กราบสวัสดีครับอยู่กับผมลูกหมูอ้วน เดี๋ยวนี้ผมจะไปเปลี่ยนพวงมาลัยของเจ้าสายหมอกนะ นี่ยังไม่ให้ดูนะ ให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวต้องขับรถไปนะ เพราะว่า รถกระบะมันอยู่อีกที่หนึ่งอะครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้าเวฟร้อยไปวันนี้ นี่ให้ดูคร่าวๆ <laughs> โอเคเดี๋ยว ผมขับรถก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปที่ รถกระบะเลย โอเคก็ถึงแล้วครับผม ฝุ่นน่าจะเกาะเต็มเลยนะ คิดว่า โอ้โอ้จอดอยู่คันเดียวเลยเว้ย ฝุ่นเต็มเลยครับผม เอาแย่เลยครับ โอเคก็ฝุ่นเต็มเลยนะ เข้าได้ปะเนี่ย นี่โอ้ โอเค นี่นะ มัน หนังมันลอกแล้วฮะก็มันก็นานแล้ว 4-5 ปีแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดู แต่นั่นโอเคครับผม สวยไหม ผมก็ว่ามันโอเคอยู่นะ คนละสีเลยนะ เดี๋ยว ผมหากุญแจก่อนนะฮะ ในชุดก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็มีนี่ ที่กดแต่นะ ก็จะมีหกเหลี่ยมกุญแจ โอเคเดี๋ยว แกะกันเลย สำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะ ก็คือมันจะมีคอบางนะ ต้องซื้อคอบางมาใส่ก่อนนะสำหรับพวงมาลัยเดิมนะ เฮ้ย เฮ้ย เหลี่ยม โอเคเดี๋ยวผมหากุญแจก่อนนะ โอเค ก็ได้หกเหลี่ยมมาแล้วนะ หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้อะครับ มันน่าจะขันของน็อตตัวที่เขาแถมมาให้แหละ แต่ว่าของผมมันเป็นที่ว่าผมใส่เป็นของแต่งมาแล้วนะ ก็ขันออกเลย ไม่รู้ว่าเขาซ่อมแล้วก็ใส่คืนหรือว่าเขาทิ้งเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไปใส่อีแตนอยู่บ้าน แต่ว่าไม่มีอีแตน โอเค ออกเป็นที่เรียบร้อย โอ้ นี่มันจะมีกุญแจอยู่นะ ผมใส่ตรงนี้ไว้ก่อน น่าจะใส่กับตรงไหนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเราไม่ดังค่อยว่ากัน เห็นไหมฮะ ทำบ้านๆเลยฮะ โอเค โอ้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันยกเท่าไหร่นะ เทียบกัน อันนี้นิ้วครึ่งนะ อันนี้น่าจะยก 2 นิ้วนะ โอเค ก็มาใส่ตัวนี้ก่อนเลย ออกยังไงเนี่ย ดึงออกได้เลยวะ อันนี้เขาเอาไว้รองอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ เอา น่าจะรองตรงนี้แหละ โอเคนะ นี่ใช่ปะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ตรงอะครับ โอ้ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวใส่เป็นน็อตไทเทเหมือนเดิมนะ เว้ย โอเค พอดีผมขันเสร็จแล้วนะ แต่ว่าลังเลครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหน น่าจะตัวนี้เนาะ ไทเทเหมือนกัน เท่ดี อันนี้เก็บไว้นะ เหมาะสำหรับรถเก๋งดีกว่า ดู ก็จะมืดๆหน่อย อันนี้ก็ตัดกันนิดนึง แต่ว่าตรงนี้จุดศูนย์กลางของตัวเดิมที่ว่าผมเปลี่ยนออกนะน่าจะใหญ่กว่านะ จุดศูนย์กลางน่าจะกว้างกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวนี้ตัวเดิมนะ โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยกันเลย เอ้า ทำไมขันไม่เข้า โอเค ใส่ยากอยู่นะนี่ เหมือนว่าจุดตรงนี้มันจะเล็กกว่าครับ โอเค ก็ผมจะได้ใส่เป็นตัวนี้นะ เพราะว่าตรงรูน็อตนะครับ ตัวนี้มันกว้างกว่าของตัวนี้ครับ ที่ว่าพวงมาลัยตัวเดิมนี่ มันกว้าง อันนี้มันจะแคบกว่าลงมา มันเลยจะใส่ไม่ได้ ผมก็เลยจะใส่เป็นตัวนี้นะ นึกว่ามันจะเท่ากันหมดนะ โอเค แล้วก็ตรงขอบนี้ ที่ว่าเขาแถมมาให้คือมันจะไม่พอดีนะครับ นี่มันต้องแต่งตัวนี้ด้วยนี่ มองเห็นไหม ต้องปาดตัวนี้ให้มันหลบ โอเค เดี๋ยวนึกว่าจะถอดแล้วก็เปลี่ยน พอดีว่ามันพวงมาลัยที่ว่าสั่งมาครับ มันจะเล็กกว่า เดี๋ยวขันน็อตก่อนนะ ตอนสั่งไปก็ไม่ได้กดนะว่ามันขนาดไหน นี่ขนาด 14 หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ลองใส่เลยขันแน่นละ ใส่ไม่ได้นี่ก็ รื้ออีกแล้วเลย ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะ ที่แน่ๆใส่สายไฟไปก่อนแหละ มันไม่ยากนะครับ ถ้าเราซื้อมาให้มัน <laughs> พอดี แต่นี้มันไม่พอดี ของใหม่มันก็อย่างนี้แหละ แน่นไหม แน่นไหม ไม่ตรงนะ ก็โอเคอยู่นะ ของเดิมก็จะเก็บไว้นะ สำหรับใครที่อยากได้นะก็ทักเข้ามาเลยนะ ตัวเดิม 200 ครับ 200 ต่อรองกันหลังไมค์ฮะ นี่ตัวนี้ เห็นไหม ก็มันก็สวยอยู่นะที่เนี่ยมัน นี่มันติดตรงนี้ครับ ส่วนมากเขาจะจับกันเฉพาะประมาณนี้ครับ ใช่ไหม ไม่รู้แหละ ก็สนใจก็ทักมานะ 200 <laughs> ก็คูลอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ถ้ามีคนสนใจก็รีบๆทักมานะครับ ช่วงนี้ช็อต <laughs> โอเคก็อย่างกับรถเก๋งอะ พวงมาลัยที่แบบเล็กๆประมาณนี้นะ โอเค นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปลองต่อสวิตช์ไฟดู ว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเค นี่ผมจอดนานนะ ก็เลยต้องถอดสายแบต ไม่งั้นมันจะสตาร์ทไม่ติด แน่นยัง โอเค ห้องเครื่องก็ยังไม่เก็บเลยนะ อยู่ไหมนี่ อย่าลืมเด็ดขาด คลิปล็อก นี่นะ ร่องรอย ผมจะลองกดดูนะ โอ้ ใช้ได้ไหมครับทุกคน เฮ้ย อะไรวะ ผมจะถอยรถแป๊บหนึ่งนะ ติดมันออกไม่ได้ไหม โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ สตาร์ทติด เอ้ย ไม่ใช่ แต่ดัง เก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งอะ นี่เป็นของมอไซค์นะ เต็มเลย มีแต่อะไร โอเคครับ เปลี่ยนพวงมาลัยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เท่อยู่นะ <laughs> ก็พอดีมือนะ แต่มันจะแบบอะไรนะกระชับขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคนี่ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะ 200 200 คนกันเองต่อรองได้ 300 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละโอ้นึกว่าจะทำง่ายๆมันจะได้แปลงตัวนี้แหละ ก็ติดดีอยู่นะ กดก็ดังอยู่แต่ว่ายังไม่กดเดี๋ยวมีคนตื่น <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ มันจับผมก็ว่ามันนิ่มนะเพราะว่ามัน เนื้อผ้าที่ว่าเขาเอามาหุ้มเนี่ย มันเป็นหนังไง มันจะนิ่มกว่ากันกับของเดิมนะครับ การขับก็การจับก็กระชับดีโอเคอยู่นะ เหมือนกับรถเก๋งเลยอะ <laughs> โอเคนี่แหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ในราคา1,000 กว่าบาท ก็ ไปหาสั่งมาใส่กันได้นะ สำหรับผมว่ามันก็นิ่มดีกว่านะนี่ ตรงที่จับนี่ฮะ โอเคครับผมนี่แหละก็จะประมาณนี้